เอาละครับวันนี้เราจะมา สอนเติมแก๊สเกมไททันนะครับ สอนเติมแก๊สนะครับ กดเข้าเริ่มเกมนะครับ กดอันที่สามนะครับ กดเลขสามนะครับ สอนเติมเกมไม่ใช่สอนเติมเกมดิสอนเติมแก๊ส ถ้าใช้แก๊สนะครับถ้าใช้แก๊สได้หมดแล้วมันจะมีที่เติมอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันจะเป็นป้อมนะครับป้อมแบบนั้นนะครับ นะครับมันจะเป็นป้อมแบบแบบนั้นนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ เนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับ นี้ นี่ครับ แก๊สมันจะเป็นอันขีด ขีดสีขาวด้านบนนะครับแก๊ส นี่ดูนะครับแก๊สจะเป็นสีขาวด้านบนนี้ครับ พอเดินเข้าไปที่ป้อมแบบนี้ครับ เห็นไหมแก๊สเต็มเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ